สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับครับ วันนี้นะครับรายการ มิสเตอร์ พี เค พาเที่ยวนะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาชิมกาแฟนะครับที่อยู่ณอุทยานภูสิงห์หรือว่าหินสามวาฬนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ อากาแฟภูสิงห์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะตั้งอยู่ทางทางเข้ามานะครับ จากตัวทางแยกนะครับ ก็เข้ามาในตัวอุทยานเนี่ยก็จะประมาณ สามถึงห้า กิโลนะครับ ส่วนด้านหลังของผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทางขึ้นหินสามวาฬนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านกาแฟข้างในเนี้ยนะครับ ที่เป็นร้านภูสิงห์เนี่ยนะครับ จะ เป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็กาแฟอร่อยไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปแล้วครับ let's go อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปดูบรรยากาศนะครับ ในเรื่องของ ร้านกาแฟภูสิงห์นะครับ จิบกาแฟภูแลภูตะดูตะวันนะครับ นอนชมจันทร์ระเบียงดินหินสามวาฬนะครับ นี่ก็คือเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็บอกได้เลยว่าทางเพจเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์อยู่นะครับ แต่ก็เพิ่งเปิดเพจได้สามวันนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่ากาแฟภูสิงห์นะครับ อ่านี่นะครับ คือบรรยากาศที่อยู่ด้านในร้านนะครับ นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นแอร์เย็นนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เมนูกันก่อนนะครับ
แม่ค้าแนะนำชื่อ
อ่ะส่วนเมนูนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอิตาเลียนนะครับโซดา tea แล้วก็ milk นะครับ ส่วนเมนูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เมื่อกี้ค่าค่าแก้วคืนมาหมดเลย
นี่ครับ บรรยากาศน่านั่งนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่า แอร์เย็นสบายแม่ค้าสวยนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ให้แม่ค้าแนะนำร้าน
นี่นะครับนี่คือบรรยากาศในภาพรวมของร้านนะครับ กาแฟภูสิงห์นะครับณ หินสวานนะครับ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านนะครับ ชื่อน้องแนนนะครับ รายงานตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ คือร้านกาแฟภูสิงห์ค่ะ อยู่หินสามวาฬนะคะทางขึ้นเลย
อ๋อ อันนี้เปิดได้นานหรือยังครับ
เปิดได้สองเดือนแล้วค่ะ
เปิดได้สองเดือนอ่ามีจุดเช็คอิน จุดอะไรที่เป็นแบบอ่าใน Facebook โซเชียลต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์แบบไหนบ้างครับ
อ่าก็จะมีเพจนะคะ เพจร้านชื่อว่าภูสิงห์คอฟฟี่กาแฟภูสิงห์ค่ะ
อ๋อ มีทั้งเพจ
ใช่
มีมีแค่เพจอย่างเดียวใช่ไหมครับ
มีแค่เพจอย่างเดียวค่ะ
Instagram
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อ โอเค ยังไม่มี
ค่ะ
แล้วก็โซเชียลต่างๆ ก็ยังไม่มี มีแค่เพจอย่างเดียว
ค่ะใช่ค่ะ
ตรงนี้มีอ่าเมนูที่ประมาณว่าลูกค้าเข้ามาแล้วก็
ต้องสั่งใช่ไหมคะ
สั่งประจำใช่ครับ
ก็จะเป็นเมนูกาแฟอ่าอะไรนะภูสิงห์เอสเอสเปรสค่ะ
เอสเฟส
ก็จะเป็นกาแฟดำใส่น้ำผึ้งแล้วก็โซดาค่ะเป็นสูตรทางร้าน
อ๋อโอเคนะครับ
กินตุกสูตรนี่ เราได้กินเนี่ย
ต้องลองค่ะ
อ่า
ผมนี่
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวน้องแนนฝากร้านหน่อยครับฝากร้านว่า
ได้ค่ะฝากหน่อยนะคะถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวภูสิงห์ก็ใครมาเที่ยวหินสาวานะคะก็อย่าลืมแวะเติมกาแฟก่อนนะคะภูสิงห์คอฟฟี่ค่ะ
จะไปไหน อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหน
โอเคครับอยู่อยู่จุดไหนของภูสิงห์นะครับ
อ่าอยู่ทางขึ้นเลยค่ะเข้ามาก็จะอยู่ขวามือเลยค่ะ
ของครู
อ่า
ของของอะไรล่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับรายการนะครับ พี เค พาเที่ยวนะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับบรรยากาศนะครับร้านภูสิงห์ คอฟฟี่หรือที่ตั้งอยู่ณ อุทยานภูสิงห์นะครับหินสามวาฬนะครับที่อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับก็ขอฝากร้านน้องนะครับน้องแนนนะครับ กาแฟภูสิงห์นะครับหรือว่าภูสิงห์ คอฟฟี่นะครับไปเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าเกิดว่า ยังไง ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่รู้จักเนี่ย เขาต้องเดินทางมายังไงครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวถ้าเรื่องเส้นทางเดี๋ยวถ้าใครยังไม่รู้จักก็ปักหมุดมาที่หินสามวัน
อ๋อก็คือร้านมันอยู่ในหินสามานอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับก็ขอขอบคุณนะครับน้องแนนนะครับเจ้าของร้านภูสิงห์ คอฟฟี่นะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรันทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.